สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ วันนี้นะครับเราย้อนกลับมาที่บ้านสีเจริญอีกรอบหนึ่งวันนี้เราจะพาพี่บอมไปที่ศูนย์สีกลาซูลิตนะครับพาราวินเซอร์สปอนเซอร์ใจดีของเราไปเลือกสี แล้วก็ไปดูว่าแนวทาง อของพี่เขาเป็นยังไง แล้วก็สีที่เขาจะเลือกเป็นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปที่บ้านเขาดีกว่า ไปที่นู่นกันครับ ซ้ายมือที่เขียนว่าพาราวินเซอร์
อ่ะพี่เห็นละ
พาราวินเซอร์
ก่อนขึ้นสะพาน
นั่นแหละศูนย์นั่นแหละพี่
โอเค
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันตรงนั้น
ครับ เดี๋ยวผมขับตามพี่ไปดีกว่าครับ
โอเคครับ
หลังจากได้ไปเอารถนะครับ เจ้าจากัว จริงๆแล้วของพี่บอมเนี่ยไม่ใช่จากัวนะ เป็นเดมสเลอร์ซีรีส์สามนะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยว่าจากัวกับเดมสเลอร์มันเหมือนกันหรือเปล่า โลโก้เสือกับรูปรูปตัว D ที่เป็นโลโก้ จริงๆเราต้องบอกว่าถ้าเป็นจากัวเนี่ยก็คือแยกกันง่ายๆคือจากัวเนี่ยขายในอังกฤษ ถ้าเดมสเลอร์เนี่ยขายในเยอรมัน เท่าเท่าที่ศึกษามานะครับ ก็ต้องบอกว่าเอามาเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยสิ่งแรกที่จะคิดก็คือจุดประสงค์คือการเปลี่ยนโฉมก็คือเปลี่ยนสี นะครับ สิ่งที่เรานึกถึงอันแรกเลยก็คือ มันต้องมีอะไรบางอย่างมา support เราแล้วว่าว่าเราจะใช้สีอะไรโทนสีไหนเฉดไหน ซึ่งการบ้านของเราก็จะเป็น step ว่าการวางแผนของงบประมาณของที่พี่บอมให้มา แล้วก็ เราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างที่มันจะออกมาดูดี ในแบบของเราด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับ ก็เลยนึกถึงที่แรกเลยสปอนเซอร์หลักใจดีของพวกเรากาซูลิต นะครับ ก็ มีการไปขอสปอนเซอร์สีนะครับ เพื่อ เราดูแล้วว่ารถประมาณอย่างเงี้ย มันมันถือว่าเป็นรถซึ่งมีคลาสมีความหรูหราพอสมควร มันควรจะใช้สีหรือว่าคุณภาพสีอะไรต่างๆ ที่มันเป็นเกรดพรีเมียม ซึ่งณตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวว่า Glasurit นี่แหละเหมาะสำหรับรถคลาสสิกแบบนี้มากที่สุดแล้วครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ศูนย์สีนะครับพาราวินเซอร์กาซูลิตเดี๋ยวพาพี่บอมมีสีในใจยังพี่บอม
ตอนนี้ คิดว่า รถเดมเลอร์มันก็อยากจะทำให้มันย้อนยุค
อืม
ปรึกษาผู้รู้
เดี๋ยวผมมีรูปนี้ให้ดูไปดูด้านบนดีกว่าพี่
เออดูว่าเป็นไงบ้าง หรือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่ได้เปลี่ยนสีรถยนต์ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ แม่นยำได้เคลียร์ สำหรับงานซ่อมผมว่าน่าน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดเลย
ต้อง
น่าจะเป็นงานซ่อม
คือมันจะช่วยลดเวลาในการเอ่อคุณหมอลองนึกภาพเมื่อก่อนนี้นะเวลารถเข้ามาหนึ่งคัน
ครับ
เราต้องเริ่มเขาเรียกว่าทำ color matching
ครับ
ถูกไหมฮะไล่เลยแม่สีขาวดำหยอดไป ถูกไหมบางทีประตูบานหนึ่งเนี่ยผสมเป็นแกลลอน
อ๋อ
กว่าสีจะเหมือน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้พอเครื่องเครื่องมาอ่านปึ้งมันได้สีเหมือนเลย
ต้องเทียบ อ่า
แล้วเราจะพ่นแค่ประตูบานหนึ่งเราก็ช่างแค่เฉพาะสีเฉพาะบานเดียว
อืมจะได้ไม่เปลือง
ถูกต้องประหยัดเวลาเร็วขึ้นแม่นยำสีมีความแม่นยำขึ้น
อ่าประหยัดเวลา ครับ
แล้วก็
อืม
ตัวปริมาณสี
ครับ
เท่าที่จำเป็นเท่านั้นไม่มีการสิ้นเปลือง
อ่ะ ทีนี้พี่บอม
เข้มเข้ม
ความถูกใจพี่ พี่ต้องเริ่มอันนี้ต้องด้วยสายตาพี่แล้วพี่บอม
เดี๋ยวมันจะออก
ใช่ครับ ระบุไปเลยครับ
โดนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ยากแล้วครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมจะลอง
พอมันเจอโทนที่ถูกใจแล้วเฉดไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับ
ผมขออนุญาต
อันนี้
พี่ครับอันไหนโทนโทน
อ่าเชิญครับ
ไม่อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นน่าจะเป็น ไม่กี่คนที่มาถึงปุ๊บอย่างนี้เลย
ครับ
เพราะหลายๆคนมาดูโอ้โหไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็สวย
อ๋ออันนี้
เพราะมันมันมัน vary ไงใช่ไหม
ครับ
คืออันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันไหนดีหลายใจเอานี้มาดีเลยครับที่ปึ๊บเอานี่เลย
มีความใกล้เคียงกันมาก ครับ
พี่บอมจิ้มอันนี้เลยใช่ไหมพี่
ดีครับง่ายดี
ครับ คิดไว้แล้วครับว่าน่าจะอยู่ในโทนแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับแล้วก็
เอ๊ะแต่อย่างนี้ก็ดีนะครับ
อย่า
เริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว
เรื่อง อันนี้ถ้าเฉดสีดำจะเป็นจะเป็นอันไหนครับพี่
หยิบได้เลยครับใน จะเอาโทนไหนอะฮะมีดำ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเข้มๆมันจะไม่มีดำเลยสักทีเดียวนะมันจะออกสีเข้มๆ
เฉดของสีนี่ต้องถือว่า ต้องใช้ความรู้สึกแหละครับในการที่เราจะตัดสินใจเอาเฉดใดเฉดหนึ่ง เพราะในเฉดที่มันใกล้ๆกันเนี่ยต้องถือว่ามันใกล้กันมาก บางครั้งใกล้กันจน
พี่ดูดิ ใช่เราจะแยกด้วยตาไม่ได้
รู้สึก รู้สึกไม่ได้ใช่ฮะ
ทางฝั่งครึ่งเนี่ยที่เป็นเงาเนี่ยผมก็หยิบได้หมด
ฮะ ครับ
พอยิ่งถ้ายิ่งเงาเท่าไหร่พี่ดูนะ มันจะยิ่งขับ
ยินดีครับ
แต่ถ้าเราเอาด้านมาปั๊บ
อืม
อ่าเห็นไหมพี่เนี่ยถ้าเทียบกันสองอันนี้จะชัดเลย
ผมไม่เชื่อเขาได้ไงอะฮะ
<laughs> นี่ไงครับ นี่ ถ้าถามผมต้อง
ผมชอบนะเวลาทีมงานคุณออกมานอกสถานที่แล้วก็ใส่เสื้อทีมเป็นเรื่องเวลาผมเองอะเวลาจะเอาน้องๆทีมงานออกมาทำงานนอกสถานที่ต้องคอยบอกอยู่เสมอ
ครับ
เสื้อสินเจริญผมมีหลายเวอร์ชันมากๆไม่ค่อยใส่กันไม่ค่อยทำตามกัน
แต่ไม่ใส่กัน อ่าฮะ
อันนี้โดนโดนบังคับหรือว่าทำด้วยความรับผิดชอบครับ
วันนี้
ทำด้วยหัวใจเลยเหรอครับ ขึ้นเงินเดือนให้ครับครับตอนนี้
ได้ครับ
ครับ
วันนี้จริง อันนี้ก็คือขั้นตอนเอ่อการหาอัตราส่วน แล้วก็การผสมสีตามเบอร์ที่เราเลือกไว้นะครับ
นี่จากกัว งานคืบหน้าไปเยอะแล้วครับทำสี นี่โหเรียบกิ๊บ นี่เห็นอาจารย์เขาไปขอสปอนเซอร์สีจากกาสุลิตมา คงได้ออกมาหล่อแน่นอน
ถอยเลยจะส่งรูปไปให้พี่บอมเขาบ้าง ดูตีพื้นมาหมดแล้วเห็นเปล่า เดี๋ยวได้พ่นแล้ว เห็นไหมจะโกะ เราต้องเก็บให้เนียนอย่างนี้เลย เราต้องพ่นในด้วยไง ที่นี่ไว้ใจได้ คุณโปรดเจ้าเก่า
ตากล้อง
ของเรา
อยู่นครปฐมต้องรู้จักตากล้อง
กล้องคืออะไร
ฮะ
กล้องก็ถ่ายอยู่นี่ไง
ใช่ไอ้มอสเนี่ย
จะเล่นเนี่ยรู้รู้จะเล่น
ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะ
พื้นผิวใกล้เคียงแล้วครับ เหลี่ยมสัน โอเค จากขั้นตอนแรกนะครับก็ เดี๋ยวคงต้องมีการเข้าไปเก็บงานต่อที่สตูดิโอของเรานะครับ อันนี้ฝาก ทางช่างผู้ชำนาญงานจากอู่คุณโปรดนะครับ ช่วยช่วยเหลือเราก่อน เพราะงานที่สตูเราเยอะเหลือเกิน ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรา กาสุลิต ในการ พ่นเจ้าคันนี้นะครับจากกัวเดมสเลอร์ นี่ เหลือง อันนี้ดำ ทั้งหมดมันห้าลิตรนะ
ห้าลิตร
อันเนี้ยอันนี้สี่ลิตร นี่ hard นี่นี่ชุดนี้
สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่ง นี่ อันนี้ชุดนี้ อันนี้ชุดนี้
โอเค
เออทินเนอร์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค พอนะ
พอครับ
โอเค